มีภาพวงจรปิดปรากฏว่ามีผู้ชาย 4 คน ไปอุ้มพ่อค้าขายกระเป๋าและขอเงิน 20,000 บาท แล้วตอนนั้นบอกเป็นตำรวจกองปราบ ล่าสุดรู้ตัวทั้ง 4 คนแล้ว แต่ก่อนอื่นไปดูภาพวงจรปิดกันก่อนครับ นี่ครับ เป็นภาพขณะที่ผู้ชายอายุ 39 ปี เจ้าของร้านขายกระเป๋า ลงไปคล้ายๆลักษณะล็อกกุญแจร้านในตลาดแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรี แต่จู่ๆคุณผู้ชม นี่ครับ ด้านหลังเห็นไหม มีชายฉกรรจ์ 4 คนอ้างบอกผมเป็นตำรวจกองปราบครับ
นะ
แล้วก็โชว์บัตรขอตรวจค้นสิ่งของละเมิดลิขสิทธิ์ จากนั้นก็ตามภาพเลย ยืนล้อมหน้าล้อมหลังเข้าไปตรวจค้นสินค้าภายในร้าน และก็คุมตัวเจ้าของร้านขายกระเป๋า เอากระเป๋าหลายสิบใบ ใส่ลงไป ในลักษณะเป็นถุงนะครับ แล้วก็พาทั้งคนขายกระเป๋า และก็กระเป๋าเอาขึ้นรถกระบะ บอกนี่เป็นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์ แล้วก็ต้องนำตัวไปเสียค่าปรับที่สภ.รัตนาธิเบศร์นะ เรียกเงินไป 20,000 บาทแลกกับการปล่อยตัว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ ช่วงหัวค่ำวันที่ 9 มกราคมที่ผ่านมา ผู้เสียหายเล่าให้ฟังบอกวันเกิดเหตุ ขณะเดินไปขึ้นรถกลุ่มชายฉกรรจ์ขอดูโทรศัพท์มือถือทำไมต้องขอดูโทรศัพท์มือถือ คือเขาไม่ให้บันทึกเสียงหรือแอบถ่ายคลิปครับ จากนั้นขับรถพาไปที่โรงพัก ก่อนจะวนรถไปมาแล้วก็ไปจอดข้างสถานีตำรวจ บอกขอเงิน 20,000 บาท ถ้าขอเนี่ยให้มา 20,000 บาท เรื่องนี้จบเลยนะ ไม่เป็นคดีกันเลย เขาบอกด้วยความกลัวก็เลยโทรไปยืมเงินจากแม่ยาย โอนเงินจ่ายเข้าบัญชีของ 1 คนในชายฉกรรจ์ 4 คน หลังโอนเงินเสร็จถูกปล่อยตัวลงจากรถ แล้วก็คืนกระเป๋าให้แค่บางส่วน ทิ้งท้ายว่าต่อไปจะมาเรียกเก็บรายเดือนนะ โอ้โห รีดไถรายเดือนต่อด้วย ผู้เสียหายยอมรับว่าทุกวันนี้กังวลในความปลอดภัย ทั้งตัวเขาแล้วก็แม่ยาย ไม่กล้าเปิดร้านหรือขาย คือไม่กล้าไปเปิดร้านอีกแล้ว แต่ตัวนี้ขาดรายได้ กลัวกลุ่มชายฉกรรจ์เนี่ยจะย้อนกลับมาแล้วก็ไถเงินเขาอีก คุยกันก็เลยตัดสินใจไปแจ้งความกับตำรวจสภ.รัตนาธิเบศร์ช่วยตรวจสอบว่าชายฉกรรจ์ตามคลิปวงจรปิดทั้ง 4 คนนี้เป็นตำรวจจริงหรือไม่ครับ
พาวนมาแล้วก็ถาม เรื่องการเจรจาว่าจะอะไรยังไงต่อประมาณนี้ครับมีคนมาดูให้ไหมอะไรเงี้ย ก็เลยต้องขยับออกไปจากหน้าโรงพักไปอยู่ข้างๆโรงพักครับผมเขาก็ประมาณว่าจ่ายได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยถ้า ว่า ถ้าโดนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าประมาณหลายหมื่นอะไรประมาณเนี้ยครับผมเขาจะขอแบบเก็บรายเดือนด้วย
นักข่าวสำนักข่าววันนิวส์ของเรานะครับ ตามไปคุยกับผู้กำกับสภ.รัตนาธิเบศร์เจ้าของพื้นที่พันตำรวจเอกพิสุทธิ์ท่านบอกว่าตอนนี้ ดูจากกล้องวงจรปิดและยังไม่รู้ว่าผู้ก่อเหตุทั้ง 4 คนเนี่ยเป็นตำรวจในพื้นที่หรือตำรวจกองปราบหรือเปล่า ขอเวลาตรวจสอบหน่อย แต่มันมีหลักฐานสำคัญก็คือการโอนเงินฮะโอนไปให้ 1 ใน 4ดีเห็นไหมคุณผู้ชมฮะดีหลักฐานการโอนเงินโอนไปให้กับ1 ใน 4 ของชายฉกรรจ์ จะไปตรวจสอบเส้นทางทางการเงินแต่ลักษณะการทำงานของ4คนนี้เข้าข่ายความผิดหลายข้อหาไม่ว่าจะเป็นการโชคทรัพย์รีดทรัพย์ชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์รวมไปถึงกักขังหน่วงเหนี่ยวนะครับล่าสุดเองคุณผู้ชมทีมข่าวของเราไปได้ภาพวงจรปิดครับ
พื้นที่นะแล้วก็ตรวจสอบทาง
บริเวณด้านข้างฝั่งทางออกสภ.รัตนาธิเบศร์ดีครับจับภาพได้ชัดเจนเลย เป็นนาทีที่กลุ่มผู้ก่อเหตุขับรถกระบะสีดำ4ประตูมาจอดจากนั้นกลุ่มชายฉกรรจ์นำตัวผู้เสียหายลงจากรถแล้วยืนคุยกันที่หน้าศาลนี่ฮะ หน้าศาลขวามือเห็นไหมครับนี่เขายืนคุยกันอยู่ที่หน้าศาลก่อนจะถูกเจ้าของร้านค้าในละแวกนั้นให้ขยับรถเนื่องจากว่าจอดรถขวางหน้าร้านเขาอยู่หลักฐานชิ้นนี้คุณผู้ชมถ้าสังเกตดีๆเห็นรูปพรรณผู้ก่อเหตุได้อย่างชัดเจนเป็นหลักฐานมัดตัวได้ยกแก๊งครับทางผู้กำกับสภ.รัตนาธิเบศร์บอกตอนนี้รู้ตัวผู้ก่อเหตุแล้วทั้งหมด 2 คน
เราลง พื้นที่นะแล้วก็ตรวจสอบ
ยังอยู่ระหว่างการติดตามตัวยืนยันทั้ง2คน
ข้อมูลทางของ บัญชี
ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจ
นะครับที่คนร้ายใช้
และอีก 2 คนที่กำลังเร่งติดตามตัวอยู่
ให้ผู้เสียหายเนี่ยให้โอนเข้าบัญชี เบื้องต้นตอนนี้เรารู้แล้ว
คาดว่า
นะครับว่าเป็นบัญชีของใคร
เป็นอดีตตำรวจร่วมด้วยอยู่ระหว่างหาหลักฐานเชื่อมโยง
อยู่ระหว่างการ ติดต่อ ตรวจสอบยืนยัน
ในการกระทำความผิดครับ
ตัวบุคคลอีกทีหนึ่งนะครับรู้ตัวแล้วครับอยู่ระหว่างติดตามตัว
แล้วพอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจริงหรือเปล่า
ก็ไม่เป็นนะตอนนี้นะเบื้องต้นนี้ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวจะต้องสอบสวนอีกทีนะว่าเรามีพยานหลักฐานอะไรเชื่อมโยงว่าเขากระทำผิดอะไรบ้างนะจะต้องดำเนินคดีทุกข้อหาครับ
ตอนนี้หาหลักฐานเพิ่มเติมวงจรปิดได้แล้วเห็นรูปพรรณสันฐานคนร้ายได้แล้วตอนนี้อยู่ระหว่างตามรถกระบะสีดำ4ประตูที่ใช้ในการก่อเหตุนะครับแต่เบื้องต้น ไม่ใช่ตำรวจเป็นอดีตตำรวจนะครับ
ค่ะ